เอาสูตรแกงกะหรี่มาจากต่างประเทศในเว็บทั้งหมดเลยทั้งของอังกฤษอินเดียญี่ปุ่นมาซ้อมทำฝึกจนอร่อยเรื่องของความเข้มข้นของรสชาติคนไทยชอบอะไรที่รสจัดน้ำแกงน้ำซอสเราเข้มข้นมากวันแรกที่สุดผมจำได้เลยผมได้แปดพัน ครับสวัสดีครับผมโจ๊กวรุษนะครับเจ้าของร้านอิ่มหมี food truck ชื่อญี่ปุ่นหรือภาษาอังกฤษก็คือมาบุกุคุมะครับร้านอิ่มหมีขายประเภทข้าวดงบุริแล้วก็ข้าวแกงกะหรี่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นครับใช้ข้าวญี่ปุ่นแท้แล้วก็ขายเกี่ยวกับพวกของทานเล่นเกี๊ยวซ่าพวกโอเด้งจุดเริ่มต้นผมเคยทำงานประจำมาก่อนเป็น graphic design จากนั้นผมก็มาขายหมูปิ้ง ผมเลือกก่อนว่าผมจะทำอะไรจะขายใครทำการตลาดก่อนถึงมาซ้อมมาทำฝึกฝีมือทำสูตร เอาสูตรแกงกะหรี่มาจากต่างประเทศในเว็บทั้งหมดเลยทั้งของอังกฤษอินเดียญี่ปุ่นสูตรอินเทอร์เน็ตที่ผมหาเยอะอะแล้วผมก็เอาสูตรมาเทียบกันว่าเขาใส่ตัวนี้รสชาติมันเป็นยังไงถ้าเขาไม่ใส่ตัวนี้รสชาติมันเป็นยังไงและแกงกะหรี่ที่ผมเลือกเพราะว่ามันไม่มีร้านไหนอร่อยสุดครับเพราะว่า ทุกร้านแตกต่างกันมีความเด่นของแต่ละร้านน้ำแกงน้ำซอสเราเข้มข้นมากเราเครื่องเทศเยอะแล้วก็ใส่ทุกอย่าง อันนี้เมนูข้าวหน้าเนื้อนะครับข้าวหน้าเนื้อของเรานี่เนื้อนุ่มเนื้อเปื่อยครับผมก็เลือกเนื้อโหนกมัน
เนื้อโหนกคือเนื้อสันนอกของวัว
มันอร่อยกว่าเนื้อส่วนอื่นๆยังไงอะคะ
มันมีมันแทรกตรงโหนกมันนะครับ มีมันแทรกกับเนื้อตลอด เรื่องของความเข้มข้นของรสชาติคนไทยชอบอะไรที่รสจัดอาหารญี่ปุ่นมันอาจจะจืดในความคิดของคนอื่นแต่ของร้านเราเนี่ยจะรสจัดเข้มข้นแต่ก็ไม่ได้เผ็ดมากนะครับแล้วถ้าผมรู้ว่าตรงนั้นมีเด็กผมก็จะทำแกงกะหรี่ให้ซอฟต์ลงถ้าตรงนั้นมีวัยรุ่นผมก็ทำแกงกะหรี่ให้เผ็ดแล้วแต่ผมจะปรับถ้าวันนั้นมีฝรั่งเยอะผมจะมีแกงกะหรี่ที่เป็นผักเยอะอะไรเงี้ยแต่วันแรกที่ผมขายผมจำได้เลยแปดพันในห้าง ขายวันแรกเลยครั้งแรกของผมเลยปีหนึ่งสี่อ่ะ food truck ขายก็จะได้ประมาณแบบเกือบวันละหมื่นกว่าทุกคนอ่ะ คนที่ทำเชฟมานะเขาจะคิดถึงเรื่องอาหารที่อร่อยและเขาอ่ะก็จะพลาดเพราะว่าเขามาขายใครไม่ได้ขายไม่ได้แล้วเชฟก็จะงงว่าทำไมเราทำอาหารอร่อยแล้วทำไมเราขายไม่ได้คนไทยอ่ะชอบดูรูปคนฝรั่งอ่านข้อความขายฝรั่งให้เขียนข้อความเยอะๆรายละเอียดของเมนูเขียนเยอะๆเลยฝรั่งจะอ่านถ้าเราขายสตรีทฟู้ดข้างทาง เน้นโชว์สินค้าไม่จำเป็นต้องมีข้อความคนชอบสิ่งที่เตะตาเช่นควันกลิ่นไอน้ำหรือการเรียงของอาหารให้มันดูว้าวเรียงบนพูนถ้าเรียงแบนๆก็ไม่มีใครอยากสนใจ จุดเด่นก็คือชื่อชื่อต้องแบบแมคโดนัลล์แบบไนกี้เราต้องคิดอย่างนั้นมาเลยเราอาจจะไม่ได้ดังเท่าเขาแต่เราต้องคิดตั้งแต่ต้นให้มันเป็นชื่อที่ mass เลยเพื่อให้มันสื่อสารกันง่ายขึ้นจำง่ายขึ้น ติดตามเพจร้านได้ที่ Facebook ก็มาบุกุคุมะอิ่มหมีหรือไม่ก็โทรเข้ามาที่เบอร์ผมก็ได้ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า แปด เจ็ด แปด สอง สี่ ครับ